คนมักซาวสาวขาเลาะนะคะ มามาชมมาชิมนะคะก๋วยจั๊บ สามต่อนะคะ อยู่อำเภอบุณฑริกบ้านสวนสนของเฮานะคะ นี่เฮาเขามาถึงครัวเพิ่นเลยนะเนี่ย แอบมาส่องครัวนะคะ เครื่องครบเครื่องแน่นนะคะ นี่ค่ะตีนไก่นะคะใครมา อุบลเฮาต้องได้กินก๋วยจั๊บตีนไก่นะคะ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของ นะคะ อาเจ้าของคนสวยหน่อยค่ะ อ้าววันนี้นะคะ คุณมักซาวได้มาแล้วนะคะ เป็นพิเศษตีนไก่นะคะปรุงคือเก่าค่ะ สูตรคือเก่า คนมักซาวมักกินเผ็ด
อุ้ยนกเอ้ยเฮาก็เบิ่งคือกันเฮามากมากเฮา
แต่บ่เผ็ดแห้งคือกินกับปุ่นเด้อค่ะ
เวอร์วังเฮา
พริกเผา มีพริกเผา เครื่องปรุง พริกเผาครึ่งช้อนอีกน้อยหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวไม่เผ็ดพอ
เฮาเฮาเบิ่งอันเฮาไปเสิร์ชส้มมันอยู่มันก็ขึ้นนำเฮาคือกัน
น้ำตาลโอ้ยตัวนี้ใส่น้ำตาลเยอะหน่อยนะ
เพิ่มเครื่อง
อ่าน้ำส้ม เป็นคนมักส้ม ปกติมักบักนาวนะคะ แต่เป็นมีน้ำส้มให้ก็เลยใส่น้ำส้ม โดนบ่ไม่ขอโทษค่ะคุณนาย โดนโดนคุณนายแขกข้างๆนะคะวันนั้นมีมากับน้องอิงค่ะ น้องอิงนะคะ แล้วก็พี่แขกคนสวย โอ้ย ทางนั้น ทางนั้นย้อนแสง
ให้ป้าใส่พริกก่อน
โอเค
เราเห็นเราหรอก
แล้วก็ใส่ตาม
อืม <laughs> แล้วก็คน นะคะไปจับสามต่อด้วยค่ะ ใครมามีโอกาสมาบุญทลิกนะคะ แวะมาชิมกับเพิ่นเพราะเพิ่นจะเพิ่มแคบหมูนะ เป็นพิเศษนะคะ นอกจากจะเป็นตีนไก่แล้วนะคะ มีตีนไก่แล้ว มีหมูเด้งแล้วเพิ่นก็จะมีเคบแคบหมูสูตรเพิ่นเองนะคะ เพิ่นบอกว่าอร่อยรับรองค่ะอันนี้กินแล้วก็อร่อยอีหลีนะคะ กรุบกรอบไม่มีมันนะคะแซ่บแคบหมูเห็นไหม แคบหมูสูตรมันเอง เดี๋ยวชิมมันก่อนโอ้ย จะเป็นเป็นคนกินยังกระแสบแล้วน้ำลายแตกเลยทาแล้วว่าแต่คนซื้อๆนะถ้าอย่างเงี้ยเกิดน้ำลายแตกแล้ว
นี่เออจ้ะ แต่ก็แซ่บอยู่
เดี๋ยวชิมก่อน
เอาอีเครียดผีเปื่อนอันนี้
อื
นัวใส่นัวแล้ว
โอ้โอ้ยเผ็ดนะแก
มอร่อยมากเลยค่ะ เหมือนพี่อุ๋งพี่อุ๋งใส่เยอะไปเลยพี่อุ๋งใส่ไปเลยค่ะอืมอ่า
เอ้ย น้ำตาล น้ำตาลไปเลย
น้ำตาลน้ำตาล
ไปน้ำลายน้ำลายไหลแทนอุ๋งอิง
เอาก็ใส่น้ำตาลอีกละ
อืม ใส่น้ำตาลกับพริกร่วมกันอ่าพอแล้วแค่นี้พอโอเค
ใส่หรือยัง โอเค
เดี๋ยววันนี้เราจะให้พี่อุ๋งอิงอ่าชิมให้ดูกินให้ดู
น้ำส้ม
น้ำส้มพี่อุ๋งอิงใส่แต่ข้าวนุ่นกับแซ่บด้วยค่ะ อ่าหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง เพิ่นผสมเครื่องในหมูเด้งด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอิงอิง
อืมแซ่บค่ะอืมแซ่บแซ่บแซ่บ
เพื่อนพี่
ไข่
มันบอกว่าพี่ไม่พี่พี่อ้วนไม่สวย
เออ
ดูหนักหน้ามัน
อืมเอาพี่อุ๋งอิงก่อนมาทำพี่อุ๋งอิง อันนี้พริกสองช้อนนะคะไม่ธรรมดาเลย มีโอกาสนะคะ มาบุณฑริกนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนเพิ่นเด้อค่ะ น้องนุ่งเพิ่นขายของนี่ล่ะค่ะมาอุดหนุนให้เป็นกำลังใจเพิ่นนะคะ คนขายคนขายมีโอกาสผ่านร้านนี้ก็ไปอุดหนุนร้านนั้นเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้คนขายค่ะ แต่สามตอนนี้แซ่บอีหลีอ่ะพี่อุ้งอิงชิมสิ อืม อร่อย อ่ะ
โอเคค่ะ
เอาเส้นเอาเส้นให้เขาดูหน่อยพี่อุ้งอิงถือเอาเส้นขึ้นมา ว้าว
นุ่ม
นุ่มค่ะเหนียวค่ะยืดเหนียวค่ะ
ยืดเหนียวหนึบ
ค่ะมื้อนี้เดี๋ยวคนมักซาวสิจัดการ
เล็บมือนาง
<laughs> เล็บมือนาง สิจัดการก๋วยจั๊บตัวนี้ให้เบิดนะคะ แซ่บอีหลีเลยค่ะ
ดูหนังหน้ามัน
ไม่อ้วนเลย
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ
ฮะ คนที่มันดูดีๆอะดูหนังหน้ามัน
บ่มีหยังดอกค่ะคลิปคนมักซาวนะคะ รอไปกินไปเรื่อยๆนะคะ
เคยเห็นเรา
มีหม้องใดแซ่บก็นำไปนะคะ
โอเคไงแล้วทีนี้มาเห็นพี่สภาพอย่างนี้อ่ะ
ใครมีร้านอาหารที่แนะนำให้คนมักซาวไปกินก็บอกได้เลยค่ะ จะไปกินไปชิมนะคะ แต่บ่ต้องห่วงนะคะ คนมักซาวลิ้นจระเข้นะคะ กินหยังก็แซ่บค่ะ
ที่หยัง กินยังกับแซ่บ
กินหยังก็แซ่บเพราะว่าเป็นคนบ่เห็นแนวกินนะคันไปตีเขาเขาสิว่าเอา แซ่บไว้ก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอน้ำตาลอีกนิดนึง
ติดตามนำในเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้คืออะไรวะ
เปรี้ยว